เขาบอกว่านี่คือเครื่องทำอาหารเช้า หน้าตามันเป็นแบบนี้เหรอ ทำอาหารเช้ายังไง ไปดู อันนี้เราลองทำดูก่อนนะ ตอกไข่ใส่ลงไป ใส่หมูสับ กุนเชียง ไส้กรอก หมูยอ โบโลน่า ตามด้วยต้นหอม อะไรที่มีอยู่ในตู้เย็นก็ใส่ลงไป ได้แล้วไข่กระทะ นี่เราลองทำดู เฮ้ย มันง่ายมากๆเลย มีช่องใส่วอฟเฟิล2ช่อง ใส่ไข่1ช่อง แล้วทอดอะไรก็ได้อีก1ช่อง มัน work มากๆเลย หน้าตาน่ากินมากๆ หรือจะเพิ่มกล้วย เพื่อเพิ่มพลังงานในตอนเช้าก็ได้นะ ทำต่อทำต่อเริ่มสนุกแล้ว ตอกไข่ใส่ลงไปเหมือนเดิม ใส่เครื่องลงไป ทอดเบคอน ใส่ครัวซองลงไปก็จะกลายเป็นคอฟเฟิล เราไม่มีมินิครัวซอง ก็ใช้อันใหญ่ไปก่อน ได้แล้ว ใช้เวลาไม่ถึง 5 นาทีเลย คือมันทำง่ายมากๆ ยิ่งทำยิ่งเพลิน ทำต่อไม่รอแล้วนะวิ อันนี้เราใส่ยูโรก็ได้นะ ก็จะได้เป็นยูโรวอฟเฟิล นี่เลย ทำเครื่องเดียวได้หลากหลายมากๆ บอกเลยว่าทำง่าย สะดวกสบาย ประหยัดเวลามากๆ เวลาทำความสะอาดก็ง่าย แค่ใช้เช็ดชู่ซับน้ำมันออก แล้วชุบน้ำเปล่ามาเช็ดอีกหนึ่งรอบ แล้วเช็ดให้แห้ง แค่นี้ก็เรียบร้อย ง่ายมากๆเลย อยากให้ลองทำกันดู ลืมบอก มีช่องทิ้งน้ำมันด้วยนะ